สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เจ้าโชคนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เจ้าโชคเออ นั่นละเขาละ เออเอา โชคนะครับผมเอาแล้วเจ้าโชค เอาแล้วเอาแล้วเขาวิ่งละ เขาวิ่งละเออ เอาละ โชคโชคโชค เอาละเขาวิ่งตลอดแล้วนี่เจอพ่อทีไรวิ่งอยู่เรื่อยไอ้เจ้าโชคเนี่ย เออ เออ เขาจอมซนพ่อแม่พี่น้องจอมซนเขาดื้อโอ้ไรเดียงสาเหลือเกินเออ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  เอา เอา เอาละ เอาละเออ เอาละเขาละ เขาละพ่อแม่พี่น้องเอาเขาละเอา เอออืม เขาละเอาละเอาละ โดดอยู่เรื่อยเอาโดดพ่อแม่พี่น้องนะ เอา เขาเล่นเหลือเกินเลยพ่อแม่พี่น้องนะเล่นเหลือเกินเล่นเหลือเกินเขาอยากเล่นเหลือเกินนะ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อืม มือเขาน่ะตื่นมาก็อยากหยอกแต่กับพ่อพ่อแม่พี่น้องนะเอออยากหยอกแต่กับพ่อ เขาเป็นโรคอะไรของเขาเนี่ยฮะเป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยอ๋อเขาเหยียบเลยนะพ่อแม่พี่น้องเขาเหยียบเลยนะ เขาเหยียบเลยนะอืมอืมเขาล่ะ เขาล่ะ เออ เออ เอาแล้ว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 เขาเอาจริงด้วยนะเขาไม่ยอมนะพ่อแม่พี่น้องไม่ยอมนะ เอาแล้ว อืม เขาเห็นถุงมือไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเขาโดดกัดเลยโอ้โห เขาดวดสวบเลย อืม อืมเขามันเขาละโอ้โหถ้าเป็นของพ่อละกัดจิ๊บหายเลย โอ้ขอโทษ กัดสนั่นหวั่นไหวพ่อแม่น้องวิ่งก็ฉุดเลยนะจะบอกให้โอ้โหเขาทำไมออกกำลังกายเหลือเกิน โชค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  เอาละเขาวิ่งหลบไปแล้ว เอาแล้วเขาวิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาวิ่งแล้ว โชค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  เอาแล้ว เขาวิ่งเหลือเกินโอ้โห โชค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  เขาซนแบบนี้โอ้ยเนื้อตัวเลยมอมแมมหมดเลย โชคโชค หยุดเขาไม่อยู่เขาแบบ โชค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  โชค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  โชคโชคโชค เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไม่ให้จับแล้ว เออไม่จับแล้วเขามานี่มานี่มานี่ก่อน โอ้โหเขาวิ่งเหลือเกิน เขาวิ่งเข้าไปพี่น้องโอ้ยไม่รู้จะวิ่งอะไรกันนักกันหนา เออเอาเอาเอาเขาละเขาละเอาเอาวิ่งกลับมาเฉยวิ่งไปกลับมาเฉยเนี่ย เขาออกกำลังกายเขาแข็งแรงพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวทุกวันนี้เขาแข็งแรงนั่น วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้เฉยนั่นเนี่ยเดี๋ยวก็วิ่งกลับเอาวิ่งกลับวิ่งกลับเอาเดี๋ยวก็วิ่งมา เอาละเดี๋ยวก็วิ่งมาโอ้ยเวียนหัวกับเขาละเขาน่ะเออวิ่งวนไปวนมาอยู่นี่นะเอาดูเขาดูเขาดูเขาอืม วิ่งวนไปวนมาอยู่นี่เอาไปควัดทีนี้ไปควัดโอ้เอาจริงแล้วเอาแล้วโอ้ยเขาห้าวเหลือเกินเออเอาเอาไปกินน้ำ วิ่งเหนื่อยก็ไปกินน้ำอีกพ่อแม่พี่น้องโอ้โห ไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขาพ่อแม่พี่น้องนะ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งเหนื่อยก็ไปกินน้ำจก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  เดี๋ยวก็วิ่งอีกออกกำลังกายเขาแข็งแรงเขาห้าวเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ ทำไมห้าวแบบนี้จังเลยเออทำไมเป็นแบบนี้เออ กินแล้วไปควัดแบบนั้นนะพ่อแม่พี่น้องเออแล้วก็ดำดำแล้วก็ไปกินอีก เดี๋ยวพ่อก็ต้องได้ล้างให้ล้างให้แล้วก็ไป เอ่อค่อยได้กินใหม่แล้วก็จุ่มแบบนั้นอีกล้างตีน ล้างมือข้างหน้าพ่อแม่พี่น้องนะ เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ขอบคุณนะครับผม อืม เอานะครับวิ่ง เอาแล้ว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 พ่อแม่พี่น้องครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออ เขาทำหกนะพ่อแม่พี่น้องไม่รู้เขาทำอะไรทำหก มันอยู่ข้างบนแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วมันเกี่ยวหก ทำหกแล้วมากินอีก เขาก็ทำลงไปเขาหิวเขา มันเป็นพันธุ์แบบนี้นะครับผมพันธุ์แบบนี้พันธุ์ล่าเนื้อของบ้านกกอกเขานะครับผม พันธุ์จะผอมๆหุ่นจะไม่สวย พันธุ์ล่าเนื้อพ่อแม่พี่น้องถ้าพันธุ์แบบนี้นะ โชค โชค โชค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  เอาแล้วเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วเขางอนพ่อแล้วงอนพ่อแล้วอืม มาอยู่กับพ่อหน่อยได้ไหมเออเออเขาทำอะไรทำอะไร เออมือเขาดำๆน่ะเออเขาทำอะไรเนี่ยฮะดำๆเนี่ยฮะอืมอืม จับพ่อได้ไงฮะเป็นไปจุ่มน้ำเมื่อกี้แล้วมาจับพ่อทำไมฮะเอา เอาอยากหยอกพ่อแล้วอยากหยอก คุณพ่อนะทำไมไม่เล่นกับหนูคุณพ่อนะทำไมไม่เล่นกับหนู อืมหนูก็อยากเล่นนะจะบอกให้นะ หนูก็อยากเล่นนะเออทำไม ทำไมไม่เล่นด้วยกันนะพ่อนี่ทำไมไม่เล่นกับหนู หนูงอนแล้วนะจะบอกให้งอนแล้วนะเออเอาเอาชักหมันเขี้ยวแล้วชักหมันเขี้ยวแล้วนอนก่อนนอนก่อน ชักหมันเขี้ยวแล้วว่าเฮ้ยเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริง เอาแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วอืม อืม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  อืม โอ้ที่เขี้ยวเขาคมมากพ่อแม่พี่น้องนะแค่อันนี้ก็คมแล้ว อืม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  เอาแล้วเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเขาเอาจริงๆด้วย เอาแล้ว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  หยอกกับหนูหน่อยหยอกกับหนูหน่อย เอาแล้วเอาแล้วไม่ชอบเขาไปจุ่มน้ำมาสกปรกแล้วมาเล่นกับพ่อไม่ชอบไม่ชอบ เอาคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อ่ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดอ่า subscribe ให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมขอบคุณครับ กดกระดิ่งนะครับผมกดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม เออเขาชอบเหลือเกินล่ะเขา เอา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 โอ้ยหนอ ไม่ชอบเล่นเหลือเกินเฮ้ยทำไมชอบเล่นเหลือเกินเอาเอา อืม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  ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องนะ จะถ่ายทำน้องให้ใหม่ สวัสดีครับผม